วันนี้ก็ปฏิบัติมาเป็นวันที่ห้านะ แป๊บเดียวเร็วมากนะ ฉะนั้นเว้นวันเวลาก็ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วถ้าเรามัวแต่ประมาท นะเราก็จะนะบางทีก็เสียโอกาสนะฉะนั้นหลายๆอย่างเราก็ใช้เวลาที่มี นะมากบ้างน้อยบ้างทำเท่าที่เราทำได้นะ สำหรับ ปฏิบัติก็จะวันที่ห้าที่หกนะวันที่เจ็ด นะแล้วก็ พอ วันที่ยี่สิบหกนี่ก็จะ ช่วงบ่ายก็จะเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสนช่วงบ่ายนะเพราะว่าโยมอยู่ถึงประมาณสี่โมงก็จะสวดก็จะเทศเทศไว้ตั้งแต่ช่วงบ่าย พอวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงจะเทศนะ นะคาถาพันตอนเช้านะโยมไม่ได้นอนเหมือนแต่ก่อน ก็ไม่เป็นไรเราก็จะทำไปตาม ทำหน้าที่นะวันที่เปลี่ยนประเทศมหาชาติ ส่วนสถานที่นั้นแล้วแต่นะเราเอาจัดแบบง่ายๆถ้าจะไปจัดมันทุกปีมันยุ่งยากแต่มาก็คิดว่าเราเอาแค่ภาพมา มาโผล่แล้วก็เอาธรรมะไปตั้งอันนี้คือง่ายสุดแล้วนะทำแบบ ไปดูภาคกลางเขาทำก็ทำง่าย เขาไม่ทำยุ่งยากเหมือนอย่างพวกเรา ถ้าเรามีเวลาทำให้เหมือนแต่ก่อนก็ถ้าทำได้ก็ทำนะถ้ามีเวลานะ ถ้ามีญาติโยมมาช่วยกันถ้าถ้าญาติโยมไม่ไม่ออกมาเราก็ทำแบบแบบเรียบง่าย นะพาทำแบบง่ายๆให้มีการเทศตัวเทศนี่เป็นตัวหลัก ส่วนสถานที่นั้นเป็นเป็นเรื่องรองนะ ถ้าเราคิดว่าสถานที่จะต้องอลังการเหมือนแต่ก่อนนี่มันเหนื่อยเพราะว่า บุคลากรน้อยนะไม่มีเวลาที่จะไปเตรียมนะอันนี้แล้วแต่ทางทายกแล้วแต่ โยมจะทำทำได้ขนาดไหนก็เอาแค่นั้นนะ ฉะนั้นการทำแบบเรียบง่ายนี่มันเป็นสิ่งที่ เหมาะสำหรับปัจจุบันสำหรับญาติโยมที่มีภาระ มีหน้าที่ของตัวเองหลายๆอย่างเนื่องจากค่าใช้จ่ายในแต่ละวันเยอะ ให้โยมมาเข้าแต่วัดอยู่แต่วัดนี่ยากมากนะฉะนั้น
อาจารย์ครับจะเอาที่เดิมใช่ไหมครับที่
เอาที่เดิมเอาที่เดิมนั่นแหละนะแต่ช่วงเทศวันแรกก็เอาเทศที่นี้นะน่าจะเทศที่นี่แหละนะ ช่วงเทศวันที่ยี่สิบหกนะช่วงบ่ายแต่ช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดก็จะไปเทศที่เดิมนะที่ศาลาหน้าเมรุ
เดี๋ยวจะเตรียมสถานที่
นั่นแหละโยมว่างก็ทำมามาจัดมาช่วยกัน ถ้าโยมไม่สะดวกก็เอาแบบจะมาทำนั่นแหละบอกนั่นแหละเอาง่ายๆเพราะว่าเราทำให้ง่ายมันจากการปฏิบัติปีนี้แหละนะ เพราะว่าการประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ย นะที่ผ่านมาเราก็ประชาสัมพันธ์ บ้างแหละแต่ปีนี้เอาแบบเรียบง่ายนะต้องการทำแบบให้มันเงียบ แล้วก็ไม่มีแห่นะบอกก่อนบอกให้ก่อนบรรดาหางเครื่องทั้งหลายเนี่ยปีนี้ นะจะไม่ให้มีแห่อยู่แบบเงียบๆนะต้องการแบบบรรยากาศของการปฏิบัติจริงๆ ถ้าญาติโยม มีดนตรีแห่มามันกลายเป็นบรรยากาศปฏิบัติมันเสียนะ ถ้าเป็นงานทั่วไปที่ไม่ใช่งานปฏิบัติมันก็ก็ได้อยู่ แต่พอพองานปฏิบัติทำมันกลายเป็นว่ามัน มันทำให้เสียบรรยากาศของการปฏิบัติซึ่งต้องการความสงบต้องการความเงียบ ฉะนั้นให้ญาติโยมค่อยๆปรับไปเรื่อยๆไม่ต้องไปจ้างนะรถรถแห่นะ <laughs> นะ มันต้องแห่แต่เด้ออย่าข่าวเอ้ยนะ งดเริ่มตันมามาชนะมือ <laughs> นะฉะนั้นเราต้องปรับไปเรื่อยๆเพราะตมาอยาก เอาแบบเงียบๆนี่แหละเพราะว่า เราได้ สาระกว่าเดิมได้มีเวลามากกว่าเดิมนะแม้แต่บิณฑบาตก็เหมือนกันญาติโยมบางคนก็ถามว่าจะใส่บาตรหรือเปล่าแต่มาแล้วแต่โยมโยมมาเยอะก็ค่อยใส่แต่โยมมาไม่เยอะเราก็ถวายสังฆทานธรรมดาก็ง่ายดีนะขั้นตอนมันก็จะสั้นลง นี่คือการจัดให้มันง่ายขึ้นนะ แม่บ้านก็ไม่ต้องมาหุงข้าวไม่ต้องกับข้าวแต่มาก็ไม่ไปหาเงินมา ทำอาหารสบายกว่าแต่ก่อนเยอะนะ ในเมื่อเราไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเราก็ทำแบบเรียบง่ายนะ ประกอบกับที่ผ่านมาก็โยมก็ช่วยมาเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นงานกฐินงานพระป่าทางโรงเรียน มันก็บ่อยเหลือเกินก็น่าเห็นใจญาติโยมอยู่นะ ฉะนั้นโยมจะว่าอะไรก็ว่าไปแต่อาตมาจะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆค่อยๆทำให้มันง่าย นะทำให้มัน ญาติโยมไม่ต้องเดือดร้อนจนเกินไปนะ ตัวปฏิบัติธรรมเป็นตัวหลักนะส่วนอื่นเป็นเป็นตัวประกอบเท่านั้นนะเป็นเรื่องรอง ถวายสังฆทานถวายทานเนี่ยเป็นเรื่องรองนะนะจริงๆแล้วต้องปฏิบัติเป็นเป็นหลักนะ ฉะนั้นเราถ้าเราเข้าใจในตัวตัวสำคัญนะ ตัวย่อยนะเราก็จะ จัดระเบียบได้ง่ายนะจะไปเน้นอย่างอื่นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เนี่ยวุ่นวายเลย แทนที่เราจะได้ปฏิบัติให้มากขึ้นเราก็เสียเวลากับอย่างอื่นนะ เพราะว่าเราทำอย่างนั้นมา มานานแล้วนะ ลองไม่ทำอย่างนั้นดูเพื่อจะได้ ได้อีก วิธีการหนึ่งได้อีกแนวหนึ่งนะ มันจะเรียบง่ายฉะนั้นในหลายอย่างต้อง ค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะ ญาติโยมค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่มีแบบเก่าอย่างเดียวนะ มันมีอะไรที่เราจะต้องเรียนรู้อีกเยอะนะ โดยเฉพาะเรื่องการสวดมนต์นี่อาตมาสวดทุกวันนี้รู้สึกว่าจะสวดเยอะพอสมควร กลัวยังไม่มีเสียง นะบางวันก็สามชั่วโมงกว่าเกือบสามชั่วโมงครึ่งบางวันก็สองชั่วโมงครึ่งเพราะเวลามันยาว นะช่วงเย็นตั้งแต่นู่นแหละไป ก็พยายามให้เสร็จประมาณสามทุ่มบางวันก็จะสี่ทุ่มนะ นะฉะนั้นบางทีเสียงนะกลัวเสียงจะหมดก่อนนะอันนี้คือสิ่งที่ ระวังมากเพราะว่าสภาวะภายในนี่เกิด นะเกิดมาอย่างแรงนะเกิดมาอย่างต่อเนื่องนะพอเกิดมาแล้วจะหยุดก็หยุดไม่ได้ ฉะนั้นอาตมาก็เลย ต้องพยายามตัดบางอย่างออกเพราะว่าภายในเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะไปเสียเวลากับ ภายนอกเกินไปก็ไม่ได้ข้างในมันเป็นกับสภาวะข้างในด้วย อันนี้คือญาติโยมจะต้องรู้ว่าทำไมอาตมาต้องมาทำอย่างนี้ทำไมไม่ให้ผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์นะ เพราะมันมีหลายอย่างที่อาตมาอยากทำแบบนี้มาถึงจุดนี้ก็อยากทำแบบเรียบง่าย นะโยมคนไหนว่างก็มาไม่ว่างก็ไม่เป็นไร เพราะว่าปีหนึ่งเราก็จัดครั้งเดียวนะนอกนั้นเราก็ปฏิบัติตามปกตินะอันนี้คือ ค่อยๆพัฒนาไปเพราะว่าของเราทำมาปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบสามแล้วก็ถือว่านานพอสมควร ฉะนั้นประสบการณ์ที่เราเคยทำมามันทำให้เราเห็นนะ บางอย่างที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับปรุงให้มันง่ายขึ้นนะจากที่ เราจะต้องวุ่นวายกับหลายๆอย่างนะเราก็ตัดออกมันก็จะนะวุ่นวายน้อยลงหรือว่าเหนื่อยน้อยลง นะนี่คือวิธีการปฏิบัติแบบเรียบง่ายนะอยากให้เป็นอย่างนี้แหละนะ เราไม่จำเป็นจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น ขอให้เราได้ทำตามหน้าที่ของตัวเองนะ เมื่อทำมาเนี่ยแป๊บเดียวก็จะหมดไปแล้วนะ มันไม่ได้ เวลามันไม่ได้เยอะไปข้างหน้านะมันหมดไปเรื่อยๆนะ นะแป๊บเดียวถ้าเราไม่ตั้งใจนี่แทบจะไม่ได้อะไรเลย คนไหนยิ่งไม่สนใจยิ่งแล้วเลยนะโอกาสเสียเลยนะ อันนี้คือฉะนั้นแล้วแต่อันธรรมะจะบอกแล้วแต่บุญกุศลของของใครนะใครที่เขาอยากทำก็ทำ ใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปบังคับใครอยู่แล้วนั่นเรื่องของเฉพาะตัว เราทำเราก็ได้ให้เราคิดอย่างนี้นะ นะธรรมะก็ทำมา ตลอดนั่นแหละรู้ว่าการทำทุกวัน ทำอยู่เป็นประจำนั้น มันค่อยๆซึมซับไปวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กวันละหน่อย แต่เมื่อเราทำมาหลายๆปีนี่มันสะสมนะ เหมือนกับนะน้ำที่หยดอะ หยดนิดหน่อยนะไม่เยอะนะ ถ้าภาชนะรองรับนี่มันไม่รั่วนี่สักวันหนึ่งมันต้องเต็มแน่นอน การทำคุณงามความดีก็เหมือนกันญาติโยมทำบุญกุศลก็เหมือนกัน นะมีน้อยเราก็ทำน้อยนะตามตามกำลังของเราห้าบาทสิบบาท นะ เราก็ได้บุญได้กุศลแล้วไม่จำเป็นต้อง ทำเยอะนะนอกจากเขามีกำลังทำเยอะก็เรื่องของคนที่เขามีกำลังแต่เรากำลังน้อยนี่เราทำตามขนาดนี้แหละนะอย่าให้เราต้องเดือดร้อน นะ ท่านทางวัดก็พยายามที่จะไม่เน้นเรื่องอย่างอื่นมากนัก นะเพราะว่าทางวัดก็ไม่ได้ทำอะไรช่วงนี้นะไม่ได้ก่อสร้างอะไร หลายๆอย่างนะก็เลย นะเอาแบบเรียบง่ายดีกว่านะค่าอาหารเราก็ไม่ต้องไปทำ ญาติโยมคนไหนอยากมาเพลก็มานะ พอตอนเช้าพระก็บิณฑบาตนะโยมก็ใส่เยอะอยู่แล้วนะ นะนี่คือ ถ้า ช่วงเช้าอาตมาเข้าบิณฑบาตแล้วช่วงสายมาบิณอีกมันก็จะหลายครั้งเกินไป มันก็จะซ้ำซ้อนอีกนะฉะนั้นหลายๆอย่างก็ค่อยปรับ ให้มันเหมาะสมเนื่องจากระยะเวลามันน้อยมันสั้น วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันเร็วมากนะ นะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เราได้ นะได้มีเวลาในการสวดมนต์ในการ นั่งสมาธิในการแผ่เมตตาในการฟังธรรม นะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญ ส่วนเรื่องอื่นเราก็ทำมาเยอะแล้วให้ทานโยมก็ให้มาเยอะแล้ว เราไม่ต้องไปเน้นก็ได้นะฉะนั้น การทำบุญทำกุศลจึงมีอยู่หลายอย่างนะการมาสวดมนต์ก็ได้บุญได้กุศลเหมือนกัน นะการมานั่งสมาธินะภาวนาใหม่ นะแม้แต่ธรรมสวนาใหม่การฟังธรรม นะ ศีลใหม่รักษาศีลทานใหม่ให้ทานเนี่ยเรื่องปกติอยู่แล้วเรื่องธรรมดา นะพอมาปฏิบัติเนี่ยมันยกระดับขึ้นมาอีกนะ ไวยาวัจจะใหม่ช่วยงานช่วยกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวส่วนรวมต่างๆความประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนการแบ่งปันส่วนบุญการอนุโมทนาส่วนบุญ นะการดีใจนะ เห็นคนก็มีเวลาเขาเสียสละก็ทำมาได้เราก็อนุโมทนาสาธุด้วย เราก็ได้บุญได้กุศลแม้แต่ การแสดงธรรมก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกัน นะที่สำคัญคือเราต้องทำความเห็นของเราให้ตรง ความเห็นในที่นี้มันมีอยู่หลายอย่างมีทั้งเห็นถูกเห็นผิดนะ ทำความเห็นถูกให้ตรงทำความเห็นผิดให้ตรงนั้นเป็นอย่างไร นะฉะนั้นความเห็นจึงมีอยู่หลายอย่าง ทั้งความเห็นของตัวเราเองทำความเห็นของคนอื่นนะ ความเห็นมันมีอยู่หลายอย่างหลายประการ นะฉะนั้นแต่ละอย่างก็จะมีเหตุมีปัจจัยมีสิ่งที่ต้องอธิบาย มีสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจขอให้เราเข้าใจถูกนะความหมายคือถ้าเราเข้าใจแล้วมันจะง่ายนะ เห็นว่าการทำอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีงาม ทำให้กายของเรามันสงบมากขึ้นวาจาของเราสงบมากขึ้น นะจิตใจของเราสงบมากขึ้นความวุ่นวายของเรามันหายไป นะแบบนี้ก็ถือว่าการ นะพัฒนาของเราหรือว่าการทำบุญกุศลของเรานั้นนะเป็นการยกระดับมาเรื่อยๆนะยกระดับแล้วมันจะต่างจากแต่ก่อน เหมือนกับคนเคยเรียนประถมนั่นแหละจะไปเรียนแต่ประถม ยี่สิบปีมันก็ไม่ใช่นะทุกวันนี้ก็ยังมีถึงเวลาก็ต้องขึ้นมัธยม จบมัธยมก็ต้องต่ออุดมศึกษานะ นะมันมีแต่ปฐมสิกขาทุติยสิ มัชฌิมสิกขาอุตตมสิกขานะ นะนี่คือระดับของการเรียนนะ ในเรื่องของทางโลก ทางธรรมก็มีจิตตสิกขา อธิศีลสิกขาที่จิตตสิกขาที่ปัญญาสิกขาธรรมสิกขา ฉะนั้นการศึกษามีอยู่หลายรูปแบบหลายเรื่อง นะเราไปคิดว่ามีแค่อย่างเดียวมันก็แคบนะ ฉะนั้นการทำบุญกุศลมีอยู่หลายอย่างหลายวิธีการ นะเพียงแต่เราจะทำแบบไหนที่เราพอทำได้ นะยิ่งอายุมากแล้วต้องรีบนะ ถ้าเราไม่รีบทำไว้พอถึงเวลาเรามาไม่ได้แล้วเราจะอยู่ยังไงสวดมนต์ก็สวดไม่เป็นแผ่เมตตาก็แผ่ไม่เป็น นะทำสมาธิก็ทำไม่เป็นแล้วเราจะทำยังไง นะเพราะว่ายิ่งแก่ความหลงลืมก็จะเข้ามา ฉะนั้นการปฏิบัติก็เพื่อที่เราจะมาเจริญสติสัมปชัญญะตัวนี้แหละ ถึงอาจจะยังไม่ได้ เต็มที่อย่างน้อยเราก็รู้พื้นฐานนะเบื้องต้นในการสวดมนต์ในการแผ่เมตตาได้เห็นนะ นะได้เห็นก่อนพอได้เห็นแล้วเราก็ไปค่อยๆฝึกทำเอาเอง นะสุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางญาติโยมได้มาร่วมกันทำในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย นะส่งให้ ญาติโยมจงประสบความสุขความเจริญ และอุทิศส่วนกุศลให้แก่วิญญาณบรรพบุรุษนะปู่ย่าตายายพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูชาอาจารย์ลูกหลานญาติมิตรทั้งหลายเทวดารักษาสัตว์ทั้งหลายพรหมยักษ์ทั้งหลาย ได้มาอนุโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยกันทุกท่านทุกตนเทอญ